ฮัลโหลสบายดีเนาะสบายดีเมื่อสุภุสุคนเลยเดี๋ยวพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วเนาะตอนนี้น้องฟาร์มเองก็อยู่ระหว่างกลางบ้านเนาะพี่น้อง ย่างมาหนนี้ก็เห็นเฮือนหลังนี้นี่เลยพี่น้องเอ้ยหลังคาเป็นไม้นี่เป็นเฮือนดั้งเดิมเนาะตั้งแต่น้องฟาร์มย้ายมาอยู่ที่บ้านท่าสางน้องฟาร์มก็เห็นเฮือนหลังนี้แล้วเนาะเพราะว่าแต่เก่าเฮือนน้องฟาร์มอยู่หันเนาะพี่น้องเนาะเวลาย่างมาลิ้นบ้านคนเผ่าม้งก็สิเฮ็ดเฮือนหลังนี้เลย แสดงว่าเฮือนหลังนี้นี่อยู่มาเกือบ20 ปีแล้วเนาะพี่น้อง20 กว่าปีแล้วเนาะตั้งแต่น้องฟาร์มจื้อความใดจนมาฮอดตอนนี้เนาะน่าจะดนเติบหนึงกะบ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้น้องฟาร์มว่าสิมาซอกหาเฮือนน้องอาใหม่ว่าซั่นแต่ว่ามาแล้วบ่ฮู้ทางไปเนาะพี่น้องก็เลยมาหยุดชะงักกับเฮือนหลังนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว <laughs> คุณป๊อดคือเก่งแท้ทั้งเจี้ยน้องทั้งเอาน้องแล้วก็ทั้ง ชื่อเจ้าจูงแขนหมู่ไปเที่ยว มาแต่ไส เจ้ามาแต่ไส โอ้บ่มีหอดแห้งสิย่างแล้ว ทักทายลมกันก่อนแม่ <laughs> อันนี้มีแต่สิย่างไปอย่างเดียว เออฟ้าไปไสขนมกับหมดพอดี <laughs> หมดเลยขนมใส่เปยัง โอ้เปโลสั้นเปเสื้อบ้านนั้นย่างจนสีลมสีเซ เอาจะมานำไพ่
มาคนเดียว
มาผู้เดียวอยู่ให้พุ่นนะ
เออ
ผู้เดียวเลยจะบ่ยานติ
บ่
ปลาใส่เฮือนของเจ้ามันลังใด ไปพุ่นอีกติ แม่นลังใดวะไปพุ่นละลังที่เท่าใด ย่างไปพุ่นนะ
ไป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 แล้วก็ฮอตนะนะ
เบื้องใด อยู่ถึงอยู่หรือว่าอยู่ลุ่ม ไปซื้อเลย ไปซื้อพุ่นละหอดเฮือนเจ้าเลยบ่อยู่ถึงอยู่ลุ่มอยู่ต่อหน้าทางหันเลย อ๋อโอเค มื้อหน้าไปฟาร์มฮูรับวันนี้นะไปห้าเฮือนเจ้านะ ห้ากะมาแต่ให้เนาะโอ้โหเป็นแต่อีต้นย่างผู้เดียวว่าซั่น บายบายเด้อ แล้วเจอกันเด้อ น้องอาใหม่เนาะพี่น้องเนาะน้องมาแต่ให้ว่าซั่นห้ากะลงจักให้มา ห้ากะหอดบานเบิ่ง เพิ่นบอกว่าเพิ่นมาผู้เดียวว่าซั่นน่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาผู้เดียวบักไกลๆ โอเคเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปหาน้องอาใหม่ว่าซั่นไปแล้วบ่ฮู้เฮือนสุดท้ายมาจบที่เฮือน ผู้สาวงาม ผู้สาวยิ้มหวานเนาะ หลายคนคือสิฮู้แล้วว่าแม่นเฮือนไผน่ะเอ้า คนไปใส่ละ <laughs> เห็นเปิดประตูแล้วสองคนบ่เห็นแล้ว โอ้ผู้สาวงามอยู่นี่ยังแดดอยู่ตัวนี้ผู้สาวงามยังบ่ปลดหมวกเลย <laughs> มาหาน้องมันก็เนาะเอาไข่มาให้น้องมันเฮาสิเฮ็ดเมนูหยังนี่น้องมันไข่นี่นะ เฮ็ดปั้นเอ้ยฟาร์มกินเด้อ บ่ฮู้เฮ็ดเลย อันหูแต่ลวกไข่ดิ <laughs> ลวกไข่ปั้นกิน บ่ฮู้แหละเอ้ยฟาร์มอยากกินอัน นึ่งไข่หั่นน่ะ แบบเราเอาไข่มาตีๆๆแล้วใส่อัน พริกไทยแล้วก็เอาไปนึ่งหั่นนะ ต้มก็ได้ เคยกินอยู่บ่ใส่ขิงหลายๆใส่พริกไทยเฮ็ดหอมๆหั่นนะ บ่ฮู้เลย <laughs> เมนูนี้แปลกๆ <laughs> ทวงว่ามะม่วงดกมื้อนี้พี่น้องเลี้ยวเบิ่งก็คือนงซิ้นอยู่เนาะน้องนงซิ้นน้องก็เลยมีมากหลายนี่เลย โอ้โหซ้ำสิกินเนาะมะม่วงน้องมันปีนี้ ต้นนั้นก็ ดกขนาดเลยนี่ คักๆๆๆๆเฮือนน้องมันพังสังกะสีมื้อนี้ทำงานแล้ว
ลมมันแห้ง
ลมค่อยๆเด้อน้องมันเทื่อหน้าน่ะลมมิดๆลมเงียบๆ อย่าลมดังหลายเด้อ ไปล้างหม้อต้มน้ำก่อน
เมนูได้
ก่อนอื่นหมดน่ะ
มันกับผิดก้อนมันอันตราย
<laughs>
มันก้อนมันอันตราย อะไร
เฮ็ดเวียกเฮือนน่ะมันปกติมันบ่ได้อันตราย น้องมันบอกว่าเฮือนอันตรายอันน้องมันส่วนหลายอยู่แต่สวนว่าซั่น <laughs> มาฮอดเจอน้องๆเฮ็ดแล้วน้องมันว่า <laughs> ล้างหม้อแล้วก็ต้มเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งสูตรนั้นดู หม้อนี่ยังมีตัวนึงหันอยู่บ่น้องมัน
นี่
โอเค เดี๋ยวเอ้ยฟาร์มสิลองเฮ็ดเบิ่งก่อนมื้อวานนี้เอ้ยฟาร์มเห็น ลองเฮ็ดเบิ่งว่าสิได้บ่
โอ้
น้องลาล่ากับน้องอาเซนกลับบ้านแล้ว
บ่ได้มาเฮือนดนเบิ่งใบใหม่บ่โทบ่ทัก
บ่ได้มา <laughs> โดนใบไม้เต็มเลยสัตว์ อ้าวมื้อนี้น้องแฟดคือบ่มากวนเนาะ
<laughs> วันนี้เขาพักผ่อน
<laughs> มื้อนั้นมาเจอพอดีกวดพอดีนะมื้อนั้นน่ะ
วันนี้เขาว่าเขาพักผ่อนเขาสินอนวันนี้
ตอบคำถามเรื่องน้องตอบคำถามมาได้เลย
เออ มื้อนี้สินอนพักผ่อน มื้ออื่นเฮ็ดเวียกแล้วมื้อฮือไปโรงเรียน เดี๋ยวไอ้ฟาร์มสิเอาให้เบิ่งเด้อคลิปตัวนั้นน่ะเฮาสิเฮ็ดแบบนั้นน่ะ โอ้ซอกไปซอกมา บ่ซอกแล้วถ้วยบ่วงน่ะ อันนี้แหละของเฮาก็ได้ ซอกไปซอกมาบ่เอาได้บ่วงนี่น่ะ เจออันนี้แล้วเอาแต่อันนี้แหละน้องมันอยากเอาได้ถ้วยบ่วงหั่นน่ะเอ้ยฟาร์มเอาถึงตู้เย็นหั่นละพอ
ล้มปวด
กำลังห้าถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ
มันหายไปไหนแล้ว
กำลังห้าถ้วย ถ้วยแบบนี้เนาะเพราะว่าสิเฮ็ดไข่สูตรใหม่ปั่นน้องมันกินเบิ่งก่อนว่าสิเป็นจังได แต่ว่าห้าถ้วยบ่เจอเนาะน้องมันบอกว่ามีถ้วย3หน่วยแต่ว่าเจอแต่หน่วยเดียว
สมมติแบบนี้มันแตก
ยานจักหน้อยมันแห้วติ
ต้องเอาถ้วยอันนั้นเล็กถ้วย
<laughs> ยานมันแห้ว
จางถ้วยยาวมันเหี่ยวเลย ต้องเอาถ้วยเล็กหรือว่าถ้วยอัน เป็นลูกเป็นอย่างไป ถ้วยกาไก่บ่มีบ่
วิธีเกลือไก่ อันแบบน้องมัน <laughs> ใส่ไก่อยู่ทางใด ไก่ญี่ปุ่นบ่ ไป
ต้องอย่าง
มา วิธีเกลือไก่แบบน้องมัน เอาน้องมันตู้ไปใส่แล้วอ๋อ
นั่งนี้ไกลกับยักไกลกับยาน
โอ้
ญี่ปุ่นเนาะ
มาแล้วเนาะ
บักเกลือไก่ตอนนอนมันสินอนมาละ
ที่มันมาแต่ว่าตอนนี้มันไปแล้ว
เอาไปยับออกไป
นะ
เออ
ข้างหลังนี่ก็เป็น
เฮาล้างแล้วเฮาตอกไข่ใส่แล้วถ้าน้ำมันฟดแล้วเฮาเอาทกเอาน้ำร้อนหั้นน่ะมาทกใส่ไข่นี่แล้วเฮาคนๆๆๆแล้วเฮาเอาไปนึ่ง
ย่อย อยู่ใน
เข้าใจไหม <laughs> เข้าใจอยู่บ่
ใจแบบนี้
ก็คือเฮาล้างถ้วยแล้วเฮา
มา
ตอกอู้
ปาก
ตั้งเปียก
โอ้
<laughs> ไปประบน
คือน้ำลายน้ำเลย
อู้ ตั้งเปียกน้องมันจนตกใจอุตส่าห์นั่งเต็มที่ จบการงานนี้
ก่อนเนาะก็ว่ากันให้กล้องมีแตะกล้องให้ยัง
เอาแล้วพ่อเจ้าเด็กอยู่ฟาร์มพุ่นแต่
ก็เขาอยู่อันในเมืองเขาเห็นหินอันนั้น
เออยังบ่แล้วแต่
มาตอกใส่ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องสูตรนี้ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ลองเบิ่งส่วนน้องมันเฮ็ดสูตรใหม่เห็นอยู่โทรศัพท์เนาะเห็นอยู่มื้อนั้นว่าสิแชร์คลิปให้น้องเบิ่งว่าซั่นลืม จักแชร์ไปทางใดก็บ่ฮู้ ใส่แต่สองหน่วยหั่นล่ะอันนั้นน่ะ จักหน่อยเฮาเติมน้ำยานมันสิล้น ใส่อีกได้ถ้วยหนึงอยู่บ่เนาะเฮ็ดอันถ้วยไผถ้วยเรา
ได้ <laughs> ช่วยหน่อยได้
เอ้ยฟาร์มสิเอาถ้วยใหญ่สุดเด้อน้องมันเด้อ
เอารถเพราะว่าช่วงนี้เขากินเบรกไล่
ช่วงนี้กินหลายบ่ได้กินบ่ได้หลายเอาสิเว้าแนวใดเว้าไปเว้ามา
<laughs>
เว้ากลับเนาะ เปลือกไข่หั่นน่ะ
ข้างหลังละครนักศึกษาสิค่าอาจารย์เหรอนะเอาเปลือกไข่ใส่ ให้อาจารย์กินเฮ็ดเค้กนะ
นี่อ่ะ
ต่อให้ดอกจิ
ใส่ได้อีกอยู่ถ้วยนี่นะใส่ได้อีกประมาณหน่วยหนึง แล้วก็ใส่ถ้วยนั้นสองหน่วย นี่ถ้วยใหญ่ได้สี่หน่วยเด้อพี่น้องเด้อน้องฟาร์มกำไรละ น้องมันบอกว่าเอาไปเลยว่าซั่น <laughs> ช่วงนี้รู้สึกกินบ่ค่อยได้หลายกินหลายบ่ค่อยได้ <laughs> กินบ่ค่อยได้หลายเนาะน้องมันเนาะ
นี่ค่ะน้ำหนักขึ้นแบบ10
ฮะ
25 18โลแล้ว
ขนาดกินหลายบ่ค่อยได้ยังน้ำหนักขึ้น
<laughs> เมื่อ
ถามน้องมันว่ามีดอกฟินบ่น้องมันว่าบ่ดอกฟินมันยังว่าซั่น
มันยัง
นี่เลยสิ่งที่น้องมันบ่ฮู้นะอันนี้นะเอามาแต่ไส
โอ้โหและค่อยนะ
โอ
ค่อยบ่ฮู้แล้วค่อยอยู่แต่สวนสิไปฮู้มายัง
้ น้องมันบ่ฮู้เนี่ยสิลักเอาของน้องมันไปก่อน
มันนี่ก็น้อยแล้วได้
จักอันหนึง ดอกฟินฮู้
อันนี้ใช่บ่
บ่ฮู้จักฟินเด้ บ่ใส่เทื่อ เดี๋ยวยกไปหาน้ำฮ้อนบ่หรือว่า ยกไปหาน้ำฮ้อนเนาะ เอาหม้อหุงข้าวหั่นน่ะออกก่อนน่ะ <laughs> ยกไปยกมางงเลย เอาน่ะเนาะก่อนมีบ่วงเออนี่เอาบ่วงตัวนั้นหั่นน่ะน้องมัน อ่ะ
ไม่รู้มัน
นี่เอาอันนี้คน
เอามาแต่ใส่ น่าจะไม่มาเอามาจาก
ตักน้ำใส่ถ้วยหั่นเออบ่วงหนึงถ้วยหน่อยหั่นน่ะเออคนปะนี่น่ะเทลงแล้วคนเลย
ใช่ไล่บ่ ประมาณนี้
เทหมดถ้วยหั่นเลยแหละ <laughs> เทหมดบ่วงหั่นน่ะคนให้มันละลายเออ คนคนคนต่อไป เออแล้วจักหน่อยเฮานึ่งมันก็สุก ตามสูตรที่เอ่ยฟาร์มเห็นมาเด้อนี่นะแต่ว่าสิเป็นอะไรก็บ่ฮู้เด้อ <laughs> ใส่ถ้วยต่อไปบัดนี้ นี่ นี่เลยพี่น้อง สูตรนี้เนาะบ่ฮู้ว่าเอิ้นไข่หยังเนาะแต่ว่าน้องฟาร์มเห็นอยู่ใน Facebook พี่น้องเอ้ย ก็เลยเอามานำใส่เนาะ ฮู้แล้วติบัดนี้ดอกฟินแม่นหยัง
เออ
<laughs> ฮู้ <laughs> ว่าซั่นอือ
แม่นดอกฟินกับดอกฟินจังไดก็ลืม
เด้ คักเออ นี่ถ้วยนี่น้องมันคนบ่ค่อยได้ที่เท่าถ้วยนั้นเนาะ เอาบ่วงนี่ออกเลยเอาออกเลย เติมใส่ถ้วยต่อไปบัดนี้
อันแต่ฟาร์มหลวงอยู่ไหนล่ะ
แซ่บแน่นอน
น้องก่อนนะ น้องคนนั้นที่นี่น่าจะเป็นนี่เป็นยังไง
อร่อยมากอร่อยดูหน้าแม่ครัวนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> มาซะนะ จัดไป ตักไปใส่อันนั้นน่าจะใส่ประมาณ2 บ่วงที่ถ้วยใหญ่ขนาดเนาะ คนให้เนื้อมันละเอียดแล้วเวลาเรานึ่งขึ้นมาแล้วมันจึงคักนะ เทเลย เทเลย เทหมดถ้วยนึงลงไปเลยนะ เออเทให้มันหอนพร้อมกันเลยฮะนะไข่มันจึงสีเป็นสีงามๆสั่งใดสั่งดีเนาะตากล้องนี้ <laughs> มาทำเองเถอะน้องมันเมา ไข่ก็เป็นตาแซ่บคนก็งาม ตั้งใจขนาดเลย มายกมาใส่
เบิ่งได้คนมันสิแตกลงได้
ตามสูตรเด้อ ปกไว้บัดนี้ ปกไว้10 นาที
เบิ่งเวลาไว้
ตามสูตรตามสูตรที่เราเห็นมาเนาะพี่น้อง10 นาทีเรามาเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแนวใด
ตอนนี้จากนาที
บ่ถ้าจับก็ได้ เอาที่เรามาเบิ่งว่าไข่เราสุกแล้วก็ได้แล้ว <laughs> น้องมันนี่เป็นคนตรงเด้อที่ตั้งเวลา
40 นาที
พอดี 50เนาะ
แล้วตอนนี้40จะเป็น50 แล้ว
พอดี 50เนาะ เปิดเบิ่งดู เป็นจังได ว้าวเอาไม้ทู่มาจิ้มเบิ่งดู
<laughs> มันเป็นน้ำสิบ่
คือบ่เป็นแล้วนะ10 นาทีแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตอนนี้
<laughs> 10 นาทีแล้วตอนนี้นะ อ้าว
บ่เป็นนะแต่ว่ามันมีน้อยนึง
<laughs> เออบ่ต้องคิด <laughs> คักเนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันมีน้ำ
เออตัวถ้วยใหญ่ยังนึ่งก่อนสินะ นึ่งอีกก่อนเนาะ โอ้โห ถ้วยน้อยสุกแล้วแต่ว่าถ้วยใหญ่ยังบ่สุกเลยพี่น้อง เฮ็ดจังได๋บัดนี้ โอเค นี่นึ่งสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อย บึนบึนดูดิเทลงเลยซิดใส่เบิ่งดู
บ่ซั้นมันสิได้ปิดอินเทอร์เน็ต
ซิดใส่ โอเค แล้วลองตักขึ้นมาเบิ่งดู
แล้วแนวนี้บ่
เออ ตักขึ้นมาเบิ่งดูบัดนี้นะ ตักกลางเลย ตักเป็นต้นขึ้นมา
ถ้าการเอาไปต่อมันตก
โอ้โอ้ยมันบ่ขึ้น
เป๋ มันเอาไปแล้ว
ว้าว
มันก็มีสิเข้า
ใส่เบิ่งดูเฮ็ดดึงๆดู
มันสิตกเบิดมันสิเป
เออดิดึงๆๆเลยซีเบิ่งดู เป็นอะไร
ปิดบ่ได้หรอก
มันคำใหญ่โพด
คำใหญ่พอด
บ้าน
โอเค เปลี่ยนคำเบิ่งดูเนาะ
ว่าอย่างนี้เนาะ
แต่ว่าต่อไป
โอ้ของเอ่ยฟาร์มถ้วยใหญ่ไปถ้วยใหญ่บ่ได้กินซับ
อาจจะเรียนที่บ่อย
มันยาก
อาจจะ
เป็นอะไร
อาจจะ
ฮ้อน
อาจจะ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่เนาะรสแซกรสแซก <laughs> รสชาติแปลกๆบ่หรือว่าบ่แปลก
มันแตกแต่อันนี้นี่แหละนี่แหละ
อ๋อแปลกแต่น้ำ
โอ้ คือเป็นอันนี้ได้สักนี้เต็
นี่
อืมอย่างนี้เอ้าไอซิมบ่
ยังอีกถ้วยหนึ่งถ้วยใหญ่ ซิมมึงดูบนโต๊ะมาซิมมึงดู
รสชาติแปลกๆว่าซะ
รสชาติแปลก
มันแปลกบ่ได้
แปลกย้อนน้ำซีอิ๊วว่าซั่น
แม่นเพราะปกติบ่ค่อยกินอันนี้เด้
มันเด้งดึงก็หาเฮ็ดแล้วนี่นะมันเด้งดึงเด้งดึง
อืม
เป็นอะไรบ้าเพิ่น
คล้ายๆกับมุ้นเนาะ
คอมเมนต์มึงดู
อืม จังซี่เลย
บนโตซิมึงเนาะยำมาไกลๆไหมบนโต
แซ่บวะ ใส่บ่วงเอาไว้กันแม่นหมดละอยู่ใส่เอา
ไปไว้ <laughs> น้องมัน
บ่ได้ล้าง
น้องมันก็คิดที่แต่เสื่องบวกไว้
บ่วงมีแต่อันเดียวเนี่ย มันไม่เขาบ่มีบ่วงให้กินให้ตักเนาะ
นี่ปลาคักคักคักขนาดเลยนี่ โอ้ได้พ้นเนาะสูตรนี่นะแสดงว่าลิ้นโทรศัพท์นี่บ่เปลืองเปล่าเอาสูตรจำจากโทรศัพท์มาเฮ็ดนี่คักขนาด
แม่นบ่
แม่นได้ผลโทรศัพท์มา
สำหรับ สำหรับผู้ใดที่หูซื้อเมนูนี้เนาะคอมเมนต์มาบอกน้องฟาร์มเด้อน้องฟาร์มเองก็บ่ฮู้ว่าเป็นซื้อมั้ย
ล้างเราเลี้ยงแต่ร้อย เลี้ยงวะ
มักก็ใส่ลองซิมละลามันบ่มีรสชาติได้น้องมันตอนเฮาคนไข่เฮาบ่ใส่หยังเลยเด้
กินแม่บนโต๊ะ
แม่นบ่ ลองซิมมึงดู นะบ่มีรสชาติ
ฮ้อน
<laughs> ฮ้อน <laughs> ฟ้าวโพด
อ้าวเจ้าบ่ได้ปรุงปะ
บ่ได้ปรุงหยังเลย
เอาไข่ละ
2 4 6 8 2 4 6 7ตัวน่าจะตั้งโต๊ะมั้ง
ว้าวอร่อย
<laughs> อร่อยจริงๆ
คือแบบบ่ฮู้รสชาติไข่แล้วนะเนาะน้องมันเนาะมันเป็นเด้งดึงเด้งดึงอะนะ <laughs> เด้งดึงเด้งดึงว่าซั่น จัดไปอะเด้งดึงเด้งดึง แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่มักเนาะ สำหรับน้องฟาร์มแล้วว่าแซ่บแต่ว่าน้องมันว่าบ่แซ่บเพราะน้องมันบ่มักน้ำแม็กกี้ว่าซั่น บ่ถูกปากเนาะน้ำแม็กกี้บ่ถูกปากน้องมัน แต่ก็พอกินได้แม่นบ่น้องมัน พอกินได้แต่บ่ถึงขั้นว่าแซ่บเนาะ โอเค
Có tia của non gì lô, có tia của yêu họ bù bù, có tia có nó xa lô, có tia xa nhỏ dễ cú, ê cú bờ cả ua có tu, tu lô có tu nàng ê. Vì có xa nhỏ dễ dễ, vì có xa tua cô tê, xa ua có tu pla ê, tua tê ư mùa kê, ê xưa nhà có yêu ua bù cú. Có tia cô nó trong gao, cú mua ya có sa tao, có sa ô có tụ luôn trao, vì cú nó trong gao thao, bỏ kia có tư sa tao, tao mua có nhà tu nhà.